สบายดีสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุขคนเนาะมื้อนี้บ่าวเออ่าได้มาซอยบ่าวรอนเนาะพี่น้องมาซอยไอดอนตัดเข่ามัดเข่าเนี่ยพี่น้องเอ้ยตามที่เพิ่นไปซอยบ่าวเอเนาะมาซอยกันพี่น้องเพราะว่าบ่าวเอเพิ่นไปซอยกันสองเถื่อเนาะทั้งเกี่ยวทั้งพ่นพี่น้องเอ้ยทั้งคนพร้อมเนาะวันนี้บ่าวเอแล้วก็เลยมาซอยเพิ่นก็ยังหลายเติบอยู่พี่น้องหน้าเพิ่นเนาะยังประมาณพูนประมาณอีก สองสาม วันก็แล้วนี่ก็ประมาณบ่ายโมงนะฝนมาก็เลยไหวมื้อนี้บ่ายมื้อนั้นเมื่อวานนี่บ่าวเอบาสิมาก็เลยบ่ได้มาหนึ่ง สอง สามมื้อเช้ามันตัดหนึ่ง สอง สามไร่คือกันพี่น้องผู้ที่เป็นหกไร่เนาะหากไร่นี่แน่ว่าไงเนี่ยเพิ่นกำลังคนอยู่วันนี้พวกเฮามัดนี่หนึ่ง สอง สาม สี่คนพี่น้องเอ้ยมีแต่บักเทิก
นี่ว่าตัด
เออฝนก็สิตกแล้วนะนี่มึงติฝนมาไปไม่ฝนตกครับโอ้ไห้บักไงเนอะคันหน้าบ่เอตัดทางยาวเลยเลยนี่ประมาณหาแถวเบิดของเพิ่นตัดบางพี่น้องพยานบ่แห้งเฮ็ดคือหลายแนวนี่เห็นเขาตัดกับเมื่อยรถแนวนี้เนาะมันเลยโพดข่อยตัดกว้างเลยประมาณหาแถวข้างหน้าอันนึงแล้วก็ตัดมาตัดมาคราวเดียว
ได้บ่
ฮะ
ตัดตีบได้
เออค่อยๆเอาค่อยเอาอ่ะพี่น้องถือว่าแล้วไว้เติบเนาะมื้อนี้คราวเดียวพี่น้องเอ้ยไล่พอสามสิบนาทีถึงมาบ่งให้มันง่ายนึงพี่น้องเอ้ยสี่คนคือจังหวะคักผู้เบาเล่าหาวอะไรมักสาวไทยมัดเข่ากับบ่เป็นนี่เสือแดงนี่
โอ้ยปั่นไฟได้เด้อพี่น้องเอ้ยมือละไว้เรามือนี่ซ่าได้มือนี่โอ้ผ่าน
งานรายวันนี้มื้อนี้
งานได้ไว้ก็รายเดือนเดี๋ยวจะลงให้นี่ต่อพี่น้องให้ใหญ่นี่ก็ลงไปพุ่นเลยเนาะ
มือนั้นแรกมาก็เห็นไป
คะแนนให้นี่คือสิลงเลยให้ใหญ่นี่
ตัดดวดดวดดวดผู้เดียว
โอ้สุดยอดสุดยอดไว้อีดีอยากเป็นหน้าบ่อีเด้แนวนี่ก็สองมือดอกถ้าเราคนเขาคือสะแล้วรถเดียวฮะตอนนี้พ้นตกแล้วพี่น้องเอ้ยตกแบบพอแต่ให้มันอ่าพรเขามันเปียกหากระเดะสองไห้ใหญ่นี่สิมาต่อไห้นี่บัดนี้บ่ใหญ่บ่ได้พี่น้องไห้นี่คือสิไหวเติบอยู่แล้วเนาะแล้วก็เหลือไห้นี่ไห้นี่ผู้ที่สามไห้พี่น้องหนึ่ง สอง สามทั้งนี้
อ่ะคนละให้คนละให้
อืม
เราเอาให้ใหญ่
โย่พ่นกับพอดีตะเปียกพี่น้องเอ้ย ไปลุยต่อพี่น้อง ฝนตกซ้ำพี่น้องเลย เขาก็เลยมากองเทคณะแบบนี้เนาะ กองใบแนวนี้ เพราะว่า น้ำมันสิไหล มันตกใส่นี่มันก็ไหลลงไปเลยเนาะเพราะว่าแต่ก็เปียกก็มัดทำอิฐเนาะอยู่เทิงมันสิเปียกแต่ก็ถ้าลมมาเปียกได้พี่น้อง น้ำมันไหลออกเลยเขาเคยเห็นแนวนี้ ขั้นตากไปให้หน้าแบบพี่จังสัตว์นั้นบ่เดือเปียกเบิด มัดไปจักไห้นะสองไห้สองไห้กลัวพี่น้องเลย ก็ต้องมัดให้นะ ผลเพราะว่ามาตกดัดซ้ำ คนก็บ่ได้เอามัดก็บ่ได้เอา เอาถาภาคเมืองพ้นอีกจักหน่อย สิลงมาใหม่ขั้นบ่คำพี่น้อง ไปขึ้นขึ้นขึ้น ทางกองอยู่ <coughs> อันนี้บอเอแล้วนะ แดวก็เป็นแนวหรอกบอเอก็ยังอ่า ยังอยู่สิบไปให้ บางทีขั้นแนวนี้บ่เป็นยังมันแห้งไว้ คันเป็นแนวนี้โอ้ยจ้าพี่น้องเลยคันบ่เอามาขึ้นคือบ่เอเฮ็ดนี่ บ่แห้ง ไปหาเขาห่มเขาห่มบรรยากาศดังฝนตกพี่น้องเลย โอ้เปียกเบิดเขามันก็เปียกเนาะเพราะว่าเพิ่นเอานี่ปกบ่ทั่วเบิดพี่น้อง สีอันเดียวคือเขาวาวเอหั่นน่ะเนาะ จนออก นอจนออกเอ็ด <laughs> คนเด้อเพิ่นว่าเพิ่นส่วนคนเด้อเนาะย่านฝนตกห้ามอีกนะพี่น้องตอนเฮากองอยู่ไห้นะ ปจีมัดให้มันได้เอาฝนกับพอดีตกบ่ได้แห้งนะพี่น้องตกแบบ เป็นปล่อยๆเป็นฝอยๆเนาะ ตกเป็นฝอยๆ แล้วก็ตกประมาณสามถึงสามสิบนาทีนี่แหละ มึงติบ่ได้เปียกหลายบ่ได้แต่พอนเขามันเปียกก็เลยบ่ได้มัด มันก็เลยค้นให้มันแดะซะตัวนี้นี่ตัวเฮามัดนี่ย่านพ้นตกอีกมื้อแลงคือสิเปียกหนักกว่าเก่าเนาะ นี่กันเฮากองมันจะเป็นแนวนี้ ฝนมันตกใส่นี่มันก็สิไหลลงมาเนาะพี่น้องข้างในก็ไหลคือกันเพราะว่านี่เห็นบ่บ่ได้เปียกได้แบบนี้ทั้งกล้องนี่บ่เปียก เพราะว่านี่ก็บ่เปียกเพราะว่ามันสิเปียกทั้งเทิงนี่เนาะเฮาก็บ่ได้เสียบ่ได้เปียกหลาย คันสิกองแบบภายหน้านี่ก็สิเปียกเลยพี่น้อง กับแนวนี้ก็แห้งไว้คือกันพี่น้องแดดนึงก็แห้งแล้วเนาะฝนตกค่ะตกแห้งสันไดคันตากไว้ได้นี่ก็แห้งคือกัน ก็นำคนมาทาง ก็มาซอยเพิ่นมือแดกพี่น้องเออมือมือแดกกันเนาะมือว่านี่ว่าเองกับมาเนาะ มา มามาเออมาตัดซอยเพิ่น มาแต่ตอนแรกมาตอนเช้าข้าวเวียกก็เลยมาตอนแรกมื้อนี้มาเบิดมื้อมื้อนี้ฝนตกซ้ำตอนแรกมาได้สองไห้ใหญ่กับมื้อเช้านี่บ่าวเอมัดอยู่พูนไห้ใหญ่ตัวเนาะ สองไห้เพิ่นตัดมื้อเช้าเลยเนาะ บ่าวรอนตัดบ่าวเอกมัด กำลังมา
สบายดีเด้อพี่น้อง เอาเองมาซอยหนุนฝนตกครับ
<laughs> เออมึงมายังมาอีก <coughs> ยังคนใช้รถไทยอยู่พี่น้องเลย มี อ่าทางฝั่งไทยเพิ่นคอมเมนต์มาเนาะ เพิ่นว่าทางฝั่งลาวนี่ เฮ็ดนาคือสมัยตะกี้เนาะ สี่ห้าสิบ ปีก่อนดัง <coughs> เฮ็ดแบบนี้แหละพี่น้องแต่เดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ได้เฮ็ดแล้วเนาะ เพิ่นใส่เกียร์ใส่เครื่องจักรทางฝั่งลาวนี่ยังใส่แรงงานคนอยู่พี่น้องตัดเขาคนเขา <coughs> สีเขายังใส่แรงงานคนอยู่เนาะ
ยังมาถึง
ว่าต่างกับฝั่งไทยได้เห็นป่ะแต่เมื่อสามสามสิบปีขึ้นดังนี่เพิ่นเฮ็ดแนวนี้
เอ๊ะ เอ๊ะก็
ทางเฮาก็ยังทันมี เครื่องกลจักรมาพี่น้องเอ้ย
เอาลงน้ำตัดสองสาย
มันก็ได้ ได้ใส่แรงงานคน
มันถึงมาทางนี้ สายเดียวดอกไฟมันก็ไว้
ไป เดี๋ยวขึ้นไปโค้งอยู่เถอะพี่น้อง มื้ออื่นจะสิมามัดซอยเพิ่นคันบ่ค่าเนาะแต่ยังสิมาอยู่พี่น้องเอ้ย
มามีเงินสดบ่
ตอนนี้เขาขึ้นแล้วพี่น้อง โอ้ประมาณสามโมงปลายแต่พี่น้องเอ้ยเฮายังทันอะไรเอาซ้ำฝนก็มาอีกแล้วมึงติ มืดมากเลย ทางบ้านบ่เอ
เขาข่าวว่าวันที่สี่หอดวันที่เจ็ด
โอ้
ตายตาย
สิได้พักเงาแล้วนี่เนาะอย่างนี้เนาะ พาซื้อมาอีกผาอันหนึ่งผาอันหนึ่งแสนปลายเนี่ยบ่ถึงซ้ำ เอาใหญ่ๆเนาะ นี่แล้วมันสิเปียกกว่านี้มา มันก็ซึมลงมานี่เปียกเบิดโดน บางทีเหมือดเป็นเหมือดติพวก คือเพิ่นบ้าและข่าวอีดีเห็นแหละ แต่ประมาณเศร้าสอบไม่วืนน่ะนี่ นั่นนี่ฮะ ผลมาแล้วพี่น้องเลย มันก็สิได้เดินทางกลับเนาะเพราะว่าบ่ได้เฮ็ดหยังกันเด้ฝนตกน่ะเฮ็ดหยังก็บ่ได้ <coughs> มีแต่ว่ามื้อหน้าพุ่นแหละสิมาเนาะ ไปพี่น้องคลิปนี้เอจะขอจบไว้เพียงส่ำนี้เด้อ จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็เบิ่งโฆษณาบ่าวเอเนาะพี่น้องเพื่อเป็นการสนับสนุนนักหรือว่าใครอยาก support ก็ กด Super Thanks มากอะไรพี่น้องเอ้ย <coughs> เงินทุกบาททุกสตางค์ก็จากเบิ่งโฆษณาของพี่น้องนั่นแหละเนาะเพราะว่าบ่าวเอก็ท่านใดเงินเป็นรักเป็นแดงจาก YouTube พี่น้องเอ้ยว่ามันก็บ่ฮอดกำหนดมะมันก็บ่ออกเนาะ สี่ห้าเดือน สามสี่เดือนยังออกเทื่อนึงพี่น้อง ได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้เฮาเลยเนาะพี่น้องพบกัน อี พี หน้าบ๊ายบาย ตัดภาพมาบ้านบ่าวเอพี่น้องเอ้ย โอ้ยห้องอยู่บากบาก มึงติ ห้องแห้งอะดิซ้ำบ่เคยกินเคยอยาก เอ้า เอาพ่อ เดี๋ยวออก พวกมึงนี่ห้องบากบากอยู่ จริงใช่ เอาเอา เอา ตัวหน่อยพ่อตัวน้อย เอากิน อืมเบิดซะ โซ ห้องคือบ่เคยกินเคยอยากนี่ ฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ยคะแนนว่าเอแดวเขาแดวน้ำเนาะ แต่ที่ว่าโฟกัสที่หมูแหละแกนี่แหละพี่น้อง โซ กินกิน จนอ้วน ตัวนี้ตอนห้ำออกพี่น้องตะกี้จ้อยจ้อย เป็นนายใหญ่นี่ มันนี่อ้วนนะ ตัวนี้ก็ใหญ่ไว้เติบพี่น้องกินหัวอาหารเนาะ โอ้ฝนตก